ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองนครนายก ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2536 ตั้งอยู่ในบริเวณเดียวกับสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครนายก เลขที่ 3/1 ถนนสุวรรณศร ตำบลท่าช้าง อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก อำเภอเมืองนครนายกมีพื้นที่ประมาณ 728 ตารางกิโลเมตร อยู่ห่างจากกรุงเทพ 137 กิโลเมตร ตามเส้นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1 ถนนพหลโยธิน ถนนสุวรรณศร และประมาณ 105 กิโลเมตร ตามเส้นทางเลียบคลองรังสิต ด้านการปกครองท้องถิ่นมีทั้งสิ้น 13 ตำบล 125 หมู่บ้าน 26 ชุมชน ประกอบไปด้วย ตำบลเขาพระ ตำบลดอนยอ ตำบลดงละคร ตำบลท่าช้าง ตำบลท่าทราย ตำบลนครนายก ตำบลบ้านใหญ่ ตำบลพรหมณี ตำบลวังกระโจม ตำบลศรีจุฬา ตำบลศรีนาวา ตำบลสาลิกา และตำบลหินตั้ง อาชีพของประชาชนอำเภอเมืองนครนายก เนื่องจากทางตอนเหนือของอำเภอเมืองนครนายกเป็นป่าและภูเขา มีน้ำตกมากมายในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ พื้นที่ตอนกลางเป็นที่ราบ มีแม่น้ำนครนายกไหลผ่าน ส่วนพื้นที่ตอนใต้เป็นที่ราบลุ่ม น้ำมักจะท่วมในฤดูฝน ประกอบกับมีเขื่อนขุนด่านปราการชลไว้กักเก็บน้ำใช้ในการประกอบอาชีพ จึงเหมาะแก่การทำเกษตรกรรม ได้แก่ ทำนา ทำสวนผลไม้ ทำไร่ เลี้ยงปลา เลี้ยงกุ้ง เป็นต้น สกร.ระดับอำเภอเมืองนครนายกมีบุคลากรทั้งสิ้น 26 คน ประกอบด้วย นายธวัชชัย มณีมาศ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอเมืองนครนายก ข้าราชการครูจำนวน 3 ท่าน ดังนี้ 1. นางสาวกรวรรณ เหลืองวิวาย ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ 2. นางสาวพิชยา ภูลทวี ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ 3. นางมะลิ เพชรเลือง ตำแหน่งครู ลูกจ้างประจำจำนวน 1 ท่าน นายกิติพันธ์ บันดาล พนักงานพิมพ์ส3 พนักงานราชการตำแหน่งครูอาสาสมัครกศน.จำนวน 4 ท่าน ดังนี้ 1. นางผุสดี เตียซิน 2. นางวนิดา คงมน 3. นางจำหลัดโฉม บัวขาว 4. นางสาวจอมขวัญ ภูลสวัสดิ์ พนักงานราชการตำแหน่งครูกศน.ตำบลจำนวน 13 ท่าน ดังนี้ นางสาวสุภาพ ฉิมไว ประจำสกร.ระดับตำบลท่าช้าง นางสาวปราณี มอนกระโทก ประจำสกร.ระดับตำบลพรหมณี นายกิติพงษ์ โพธิเวชกุล ประจำสกร.ระดับตำบลศรีนาวา นางสาวสิริวรรณ หอมยิ่ง ประจำสกร.ระดับตำบลเขาพระ นายทารัน พลรักษา ประจำสกร.ระดับตำบลบ้านใหญ่ นางสาวสมาพร จันทา ประจำสกร.ระดับตำบลดอนยอ นางสาวพรเพ็ญเกลียงตระกูล ประจำสกรระดับตำบลวังกระโจม นายยุทธชัยสุวรรณ ประจำสกรระดับตำบลสาลิกา นางสาวสุรีพรฉิมคล้าย ประจำสกรระดับตำบลศรีจุฬา นางสาวพรธิดากาชู ประจำสกรระดับตำบลท่าทราย นางสาวทิติการอินชัยยะ ประจำสกรระดับตำบลนครนายก นางอนิลดาแดงน้อย ประจำสกรระดับตำบลดงละคร นางสาวนันทนาคำเวียงจันทร์ ประจำสกรระดับตำบลหินตั้ง บรรณารักษ์อัตราจ้างจำนวน2ท่าน นายอภิวัฒน์บุญประกอบ นางสาวสรัญญาทีพชมพู นักวิชาการศึกษา1ท่านดังนี้ นางสาวภพธรรมชินคชบาล พนักงานบริการจำนวน1ท่านดังนี้ นางจำเนียรนินสุข สกร.อำเภอเมืองนครนายก มีครูประจำกลุ่มจำนวน 12 ท่าน ประจำศูนย์การเรียนรู้ชุมชนจำนวน 4 แห่งดังนี้ 1. ศูนย์การเรียนชุมชนบูรณปัญญา ตั้งอยู่ที่เรือนจำจังหวัดนครนายก 2. ศูนย์การเรียนชุมชนโรงพยาบาลโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ตั้งอยู่ที่หมวดพลโรงพยาบาลโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า 3. ศูนย์การเรียนชุมชนโรงเรียนทหารการสัตว์กรมการสัตว์ทหารบก ตั้งอยู่ที่กองร้อยโรงเรียนทหารการสัตว์กรมการสัตว์ทหารบก 4. ศูนย์การเรียนชุมชนกองพันทหารราบโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ตั้งอยู่ที่กองพันทหารราบโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ปรัชญาของสถานศึกษา พอเพียง พอใจ ใฝ่คุณธรรม วิสัยทัศน์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองนครนายก มุ่งจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนผู้รับบริการมีความรู้พอเพียงที่จะประกอบอาชีพ มีความพึงพอใจในการดำรงชีวิตบนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียงและมีคุณธรรม พันธกิจ 1. จัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนผู้รับบริการอย่างหลากหลายอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ 2. ส่งเสริมสนับสนุนประสานงานและสร้างความเข้มแข็งภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในการร่วมจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนผู้รับบริการบนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียง 3. ส่งเสริมพัฒนาบุคลากรให้มีประสิทธิภาพในการจัดการเรียนรู้ ภารกิจของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองนครนายก 1. จัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในห้องสมุดประชาชนจังหวัดนครนายก ส่งเสริมการอ่านในกศน.ตำบล บ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดเคลื่อนที่ และห้องสมุดชาวตลาด 2. จัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง โดยแบ่งการจัดกิจกรรมออกเป็น กิจกรรมกลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง เป็นการจัดการศึกษาเพื่อมุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิต เช่น การทำดอกไม้จากไส้มันสำปะหลัง การทำผ้ามัดย้อม การทำพวงมาลัยจากผ้าขาวม้า กิจกรรมชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตร ช่างเสริมสวยเบื้องต้น หลักสูตรช่างตัดผมชาย หลักสูตรช่างประปา เป็นต้น กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการบริหารจัดการและสร้างจิตสำนึกในการจัดการขยะ กิจกรรมการทำเก้าอี้จากล้อยางรถยนต์ กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมออกกำลังกายผ้าขาวม้า และการให้ความรู้กับผู้สูงอายุในเรื่องของการดูแลสุขภาพ กิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้ความรู้เกี่ยวกับศาสตร์พระราชา การทำบัญชีครัวเรือน เรียนรู้การทำปุ๋ยมูลไส้เดือน การทำปุ๋ยขี้เกียจ การเลี้ยงไก่ไข่อินทรีย์ การเลี้ยงผึ้งชันโรง 3. การจัดการศึกษาหลักสูตรการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีนักศึกษาในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ในระดับประถมจำนวน 82 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 389 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 522 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 993 คน มีผลการทดสอบระดับชาติ NNET ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 เฉลี่ยรวม 46.05% และมีจำนวนนักศึกษาเข้าสอบการทดสอบระดับชาติ NNET รวม 87.50% และจัดการศึกษาเทียบระดับการศึกษา เป็นการเทียบเคียงหรือเทียบโอนผลการเรียน ทักษะ ความรู้ สมรรถนะ ประสบการณ์ด้านอาชีพ มาประเมินเพื่อเทียบการศึกษาระดับใดระดับหนึ่ง โดยมีนักศึกษาในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 จำนวน 4 คน และสอบผ่านทั้งหมดจำนวน 4 คน โดยมีกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จัดให้นักศึกษาได้สร้างประสบการณ์ต่างๆ โดยมุ่งเน้นพัฒนาองค์รวมของความเป็นบุคคล ที่สมบูรณ์ทั้งทางด้านร่างกาย สติปัญญา สังคม และอารมณ์ ให้เป็นผู้ที่มีศีลธรรมจริยธรรม มีคุณภาพ โดยมีโครงการต่างๆ ได้แก่ 1. โครงการกิจกรรมพัฒนาวิชาการ ค่ายคณิตศาสตร์หรรษา 2. โครงการพัฒนาทักษะอาชีพ กิจกรรมฐานเรียนรู้วิชาชีพ การทำคลิป และการประชาสัมพันธ์ผ่านแอปพลิเคชัน TikTok 3. โครงการปฐมนิเทศและรู้เท่าทันภัยบนโลกออนไลน์ 4. โครงการบริหารจัดการและสร้างจิตสำนึกในการจัดการขยะ 5. โครงการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณพระมหากษัตริย์ ณ อุทยานประวัติศาสตร์ พระนครศรีอยุธยา จังหวัดอยุธยา 6. โครงการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ 7. โครงการค่ายลูกเสือวิสามัญ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม 8. โครงการพัฒนาความรู้ความสามารถด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ICT กิจกรรมการใช้บริการรถหัวเว่ยดิจิตอลบัส เรียนรู้เทคโนโลยีดิจิทัล 4. จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้หนังสือไทย มีผู้รับบริการอ่านหนังสือได้เพิ่มขึ้น และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์ได้ 5. โครงการกิจกรรมพิเศษต่างๆ เช่น โครงการอบรมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพการค้าขาย โครงการจัดการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อคงพัฒนาการทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล กิจกรรมศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการค้าออนไลน์ โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ ซึ่งปัจจุบันมีการพัฒนางานบริการข้อมูลสารสนเทศให้กับประชาชนและนักศึกษา ผ่านแอปพลิเคชัน NYK Good Learning ของสกรระดับอำเภอเมืองนครนายก และสกรระดับตำบลทุกตำบล เพื่ออำนวยความสะดวกในการเข้าถึงข้อมูลได้ทุกที่ทุกเวลาตามความสนใจและความถนัดของตน โดยมีการประชาสัมพันธ์หลักสูตรการอบรมอาชีพระยะสั้น และส่งเสริมการอ่านออนไลน์ การเรียนการสอนออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน NYK Good Learning จากการทำงานที่มุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงานที่ผ่านมา เราชาวสกรระดับอำเภอเมืองนครนายก จะมุ่งมั่นพัฒนางานเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาให้ผู้เรียนทุกช่วงวัยมีโอกาส และความเสมอภาคทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาในทุกมิติ สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นให้มีมาตรฐานและคุณภาพต่อไป